ทุกคนแบตมือถือหมดนะคะ เราได้มาถ่ายคลิปในกล้อง GoPro ขออนุญาตทำคลิปยาวๆนะคะทุกคน เพราะว่า GoPro มัน กดอัดต่อเนื่องเหมือนมือถือไม่ได้ค่ะ สำหรับใครที่ไม่ชอบเสียงปักกล้อง แล้วก็ดูคลิปยาวๆ ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะทุกคนจ๋า เพราะว่าตรงนี้เห็ดสวยมาก ไปค่ะ สำหรับคนที่ชอบ ดูกันยาวๆจ้า เรามาเจอกลุ่มสวยๆแล้วค่ะทุกคน เริ่มตะกร้าใหม่กันนะคะ เอ่อ ตอนนี้สวีเดนจะมืดเร็ว ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งนะคะ บ่ายสอง บ่ายสามก็จะมืดแล้วค่ะ จะเก็บเร็วหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้ นี่จ้าทุกคน กลุ่มใหญ่ๆสวยๆของเรา ดอกสวยมาก อื้อหือ สวยเป็นดอกไม้เลยค่ะ อืม ทุกคน แต่ละกลุ่มของเขาค่ะ โอ้ทุกคน เห็ดมันขึ้นตรงทางเกวียนนะคะ ยาวขึ้นไปเลยค่ะ วันมากับน้องนกคุ้มนะคะ ตะกี้บอกน้องว่าถ้าไม่เจอเห็ดเราก็ย้ายป่ากัน เดี๋ยววันต้องบอกนกค่ะว่า พี่เจอแล้วนะคะ น้องจะได้ไม่ต้องรีบค่ะทุกคน นะคะทุกคนตรงนี้เยอะ สวยมากค่ะ มาค่ะ ต่อกันนะคะทุกคน มือเริ่มชานะ หนาวห้าองศาจ้า ส่วนเห็ดดำทัดคันตะแรนเนี่ยนะคะ ยิ่งหนาวยิ่งสวย เก็บได้จนหิมะตกนะ แต่ว่าหลังจากคลิปนี้เราก็จะมีวันหยุด ช่วงที่หิมะยังไม่ตกเราก็เข้าป่าเก็บเห็ดเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็จะเน้นเน้นทำคลิปสวยๆแล้วนะ ใครที่เห็นคลิปนี้ อยากดูเก็บแบบไหนที่คิดว่าทุกคนชอบ คอมเมนต์ไว้ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูทีละคลิป เรียกว่ามีเวลาแบบเก็บตามใจผู้ชมแล้ว เพราะเราไม่ต้องเอาไปขายแล้วนะคะ หรือถ้าสมมุติว่าหยุดตรงกับน้องนกแล้ว จะไปขายด้วยกัน อาจจะได้เก็บขายอีกค่ะ ต้องรอลุ้นกันนะคะทุกคน เพราะว่าไปขายคนเดียวไม่คุ้มค่ะ ไม่คุ้มค่าน้ำมัน นี่ค่ะ อัปเดตตะกร้าเห็ดของเรานะคะ เก็บเร็วหน่อยนะคะ จะมีเศษเล็กๆ แต่ว่าอันนี้คือ เกรดโรงงานรับซื้อแล้วค่ะ มีตัดขายเห็ดไม่หมดด้วย ไปกันต่อจ้า เห็ดมันขึ้นตรงทางเกวียนนะคะ ดินแข็ง ขาเห็ดก็จะสั้น ดอกเล็กด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าเก็บเก็บเก็บ ไม่ต้องเดินเข้าป่าไกล อยู่ติดถนนเลยค่ะ ป่านี้ <laughs> ใครที่ได้ดูคลิปหลงป่าค่ะ ที่มาเก็บกับน้องนก นกบอกเลยค่ะ อันนี้มาป่าน้องนกนะคะ บอกว่าพี่วันป่านี้ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ระวังจำเส้นทางการเดินค่ะทุกคน ก็เลยไม่ไปไกล อยู่ใกล้ถนน อุ้ย กลุ่มนี้สวยมากค่ะ สวยเป็นดอกไม้เลย เก็บแบบล้วงมาตัดขานะคะ อืม ขายาวมาก โอเคทุกคน เราเดินออกนอกเส้นทางเกวียน เราก็ไม่เจอเห็ด มองมาบนทางเกวียนเห็ดเต็มเลยทุกคน ไปะ เก็บเห็ดบนทางเกวียนกันค่ะคลิปนี้ สวยมาก นี่ค่ะทุกคน เห็ดเกิดแบบนี้ โอ้ย มืดอีกแล้วนะคะ มืดเร็วมาก ตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายสอง เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนคลิปนี้ก็จะปรับแสงให้สว่างขึ้นหน่อยนะคะทุกคน บรรยากาศจริงมืดอีกแล้วจ้า อุตส่าห์ว่าวันนี้มีแสงแดด มีแสงแดดยังไงพระอาทิตย์ก็ตกประมาณสามโมงครึ่งค่ะ สี่โมง แม่บนถนนจริงๆ อุ้ย โอ้ยเนาะ ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องเริ่มแบบพิการค่ะ หักแล้วจ้าทุกคน ได้ ได้รายได้จากคลิป ยังไม่พอซื้อขาตั้งกล้อง GoPro ใหม่เลยค่ะทุกคน ขากล้องหักซะแล้ว ใครที่เป็นมือใหม่หัดทำ YouTube หัดทำคลิปนะคะ อุปกรณ์ GoPro คือแพงมาก ใครที่ดูมาดามบ้านนามานานก็จะรู้ว่ากลางๆ ฤดูการเก็บเห็ด วันทำแบตเตอรี่สำรองแบตสำรองหายค่ะ ก้อนละพันห้าทุกคน สุดยอดมาก ทำคลิปยังไม่พอได้เงินถึงพัน แบตเตอรี่สำรอง <laughs> หายในป่าเห็ด โอ้ย ไม่รู้ว่าหายตรงไหนด้วยทุกคนเอ้ย เอาใส่ อ่า กระเป๋ากางเกงค่ะ แล้วเราทั้งลุกนั่ง กางเกงมันลื่น ร่วงเลยอะ เสียดายมาก ตอนนี้มีแบตก้อนเดียว ถ้าหมดก็ต้องชาร์จจาก power bank ค่ะ แก๊งนี้สวยมาก เอ้า แสงยังไง มุมเมื่อกี้แสงไม่ได้เลยค่ะ เห็ดสวยมาก ขาสั้นๆตันๆ ย้ายกล้องหน่อยนะคะทุกคน ใช้มือถือถ่ายเราจะซูม เราจะย่อ เราจะขยายอะไรแบบนี้ง่าย แต่ถ้าใช้ GoPro นะคะ เราเรียกว่ามันแมนนวลมากๆเลยค่ะ ต้องตั้งกล้องสวยๆไว้ก่อน เพราะมันย่อขยายไม่ได้ทุกคน อันนี้เล่าเรื่องอุปกรณ์ถ่ายคลิปให้ชมสำหรับมือใหม่ที่แบบกำลังหาอุปกรณ์ในการทำคลิปนะคะ มือถือดีที่สุดแต่ว่าถ้าเป็น iPhone มันมีพื้นที่เก็บน้อยค่ะ มันเต็มเร็วมาก แต่ถ้าเป็น Samsung Android มันก็จะมี อ่า Memory ในตัว อันนั้นจะดีมากเลยค่ะทุกคน สำหรับคนที่ใช้ iPhone ก็คือ โอ้ย วันนี้ Memory มาเต็มในป่าคือเครียดเลย คลิปยังไม่ได้ตัดต่อเราก็ลบออกไม่ได้ทุกคน ตอนนี้กล้อง GoPro ก็ใกล้จะเต็มอีกแล้วค่ะ เรียกว่าถ้า Memory เต็มเราก็ไม่ได้ดูคลิปนะทุกคน เดี๋ยวจะเลือกจุดสวยๆ เอาไว้ถ่ายทำให้คลิปนี้มีสักหนึ่งคลิปให้ชมนะคะ ไปกันต่อจ้า ได้ยินเสียงน้องนกแล้วนะคะ พอมืดๆนะทุกคน ได้ยินเสียงนกที่มันน่าตกใจมาก <laughs> เลยได้ยินเสียงน้องนกคุ้มเรียก พี่วันอยู่ไหน เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆน้องกันค่ะ มา เรามาเจอกลุ่มสวยๆแล้วนะคะ เดินตามเสียงน้องนกมาหาน้องไม่เจอ เก็บจนแบตหมดนะทุกคน ไม่ใช่แบตหมดสิ เก็บจน memory เต็มนะคะ มาเจอกลุ่มตรงนี้ วันได้หนึ่งตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินไปที่รถกันค่ะทุกคน ตรงนี้จะอยู่ในมอส แล้วก็เป็นป่าที่สวยมาก เห็ดสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศจริงๆแล้ว มืดมากเลยนะ ให้ดูทีละกลุ่มสวยๆนะคะ ดูไกลๆไปก่อนก็ได้นะ อ่ะ บรรยากาศในป่าสวยมาก เออ ไม้หักจ้า รับน้ำหนักไม่ไหว โอ้ย มือชาหมดแล้วนะคะทุกคน ถ้ามาคนเดียวกลับแล้วเนี่ย มือชา แต่ว่าพอมีเพื่อนเนี่ยก็เรียกว่าสู้ตายเด้ หืม เห็ดก็สวยมากทุกคน ป่านี้เอาตะกร้า ตะกร้านี้แหละ ถ้าเจออีกก็เก็บอีกนะคะ สวยมาก กลุ่มนี้สวยมาก เราอยู่ใกล้รถแล้วนะคะ ยังไม่เจอน้อง ก็เลยเข้ามาเก็บต่อ มองเห็นรถเลยแหละ เก็บรอน้องกันค่ะทุกคน ได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะ เก็บเล่นๆเนี่ย นกแจ๊กอยู่ใส ทุกคนเจอเป็นกลุ่มๆขายาวๆ ดอกน้อยๆหนึ่งทุกคน เห็นไหม อ่า บาง คนไทยในสวีเดนหลายคนยังถามวันเลยนะคะว่า ยังมีเห็ดให้เก็บอีกเหรอ คลิปนี้ถ่ายทำหนึ่งพฤศจิกายนจ้า ได้ชมตอนไหนก็ตอนนั้น แต่มาดามบ้านนายังเก็บเห็ดอยู่เลยค่ะ โรงงานก็ยังเปิดรับซื้อนะคะ เจอนกแล้วนะทุกคน เอาตะกร้า พี่เอาตะกร้าหนึ่งตะกร้าวางไว้ตรงเส้นทางที่มองเห็นรถเลยจากทางไหนดอกเด้อ ไม่เก็บรถบ่นะ เอาค่ะทุกคน มาเจอกันแล้วเด้อครึ่งตะกร้า เออ อุ๊ยก็ยังมีให้เก็บอยู่เด้ ดอกสองดอก นกคุ้มเดินข้ามเดินข้าม ไปดูเห็ดนกกัน
ต้นไม้ล้มพี่
โอ้โอเค สวยสวยสวย ว้า วันก็มีอีกหนึ่งตะกร้าเด้อ แต่ดูของนกก่อน
ลูกได้คลิปเดียวเด้อทุกคนจ้ะ
สวยสวยสวย ใช่ ดูเห็ดนก ดูสภาพเห็ด น้องบอกว่าแล้วมันเละๆนกก็ไม่เก็บแต่วันไม่เดินไกล ดูสภาพเห็ดน้อง นี่ขายาวๆสวยๆ รอชมที่คลิปนกคุ้มเด้อ อุ้ย นกไปรอที่รถแล้วนะคะทุกคน วันเดินมาเอาตะกร้าอีกละ เหมือนคลิปที่วันเต็มสองตะกร้าเลย มาเจอเห็ดตรงทางออกอยู่แล้วค่ะ <laughs> แล้วน้องก็ต้องเสียเวลารอเรานะทุกคน เก็บเร็วอีกแล้วนะ เผื่อจะได้เปลี่ยนป่ากันอีกรอบนึง สวยจริงทุกคน อืม เราจะได้สวยเหมือนตะกร้านกเมื่อกี้เลยนะทุกคน สวยมาก ทางนี้นะคะทุกคน อืม ทำให้ตะกร้าเรา หืม สวยเหมือนของน้องนกเมื่อกี้เลยค่ะ เราชอบหมานตรงทางออกจริงๆเลยค่ะ น้องไปรอที่รถอีกแล้ว นี่นะคะ สองตะกร้าของเรา ทั้งหมดของเราสองคนทุกคน สุดยอดมากนู่น ไม่ใช่แค่นี้เรียกว่านก รถนกเล็กไปหรือเปล่าจ๊ะ สวยมากเลยค่ะทุกคนอืม
ต้องเอารถสิบล้อมาใส่ละ
นาน
ขับไม่ได้ด้วย
ไม่ธรรมดานะ มาเก็บเห็ดกับน้องนก สนุกมากเลยค่ะ สรุปแล้วเราก็ได้เห็ดสูสีกันมากๆ น่าจะคนละ ยี่สิบห้า กิโลสำหรับวันนี้ คลิปถัดไปที่จะรับชมในวันพรุ่งนี้จะมีบรรยากาศขายเห็ดท้ายคลิปนะคะ ก็มาดูกันค่ะ จะพาไปขายโรงงานใหญ่ที่โกดังรับซื้อเห็ด ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ